สุด เออ
เดี๋ยวครับ
เออสตาร์ท
ขึ้น เฮ้ย ลุงสวัสดีครับ
มาอยู่แล้วเว้ยไปเลย
เฮ้ย โอ้ ลูกช่าง
ถึงกับมองเลยนะน่ะ
เดี๋ยวธรรมดา
ลูก
ลูกไผ่ลูกไผ่ ลูกไผ่
ลูกไผ่ ลูกไผ่เหรอ
มือบ่
โอ้โหลูกไผ่ลูกไผ่ลา เออ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมัคร channel ด้วยนะคะ
น้องไอเดียนะ เมื่อกี้ฝึกหัดขับรถ นะครับโดยลุงพลนะฮะ
ไม่แป้นเหยียบวะ
ลุงนะฮะนี่นะครับอยู่กับยายรองนะฮะ
เราเหยียบทางยาว เราตีย้อนกลับมา ซ้ายต้อง ได้ป่ะ
คือนอนหลับตั้งแต่อยู่
ยังก็
มันเยี่ยมเลยใช่ไหมได้อุ้มขึ้นรถอ่ะ
ตอนนี้ไอเดียไม่ลงลงจากรถไถเลยนะครับติดใจครับ ติดใจ
เอายังไม่พอ ยังไม่พอวางดาว
ปั้นปั้นเลยนะปั้นในขับเลยได้หมดแล้ว
แต่ไม่เด็กๆเคยงอยไปกับพ่ออยู่
มีประสบการณ์นะครับแม่น้องมาต่อยบอก
ถ้าไปบ่อยก็คงไม่ยากอะแป๊บเดียว
หมุนเป็นนะ
นะหมุนเป็นด้วย
ของตาจะมีรถไถฟอร์ดมันใหญ่
อืมรถสีน้ำเงิน
ของตาคือรถฟอร์ดนะครับ คุณแม่บอกมานะครับ ทีมงานนะครับ สาวสวย
จะเก็บเอาไว้ในใจเลยมา ชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไย หรือเห็นฉัน เป็นคนบ้านนอกของนา ไม่รักก็มาแต่อย่ามาเรียกลำใหญ่
แล้วจะให้เรียกอะไรดี
ถามจริงถามอีหลี
อืม
ถามจริงจริงเธอเบิ่งที่หยัง เบิ่งที่ใจ หรือบ้าเด้อที่หน้าตา
<laughs> ลุงยิ้ม ลุงยิ้มนะฮะ
ไหนฉันงามขึ้นมา
โอ้โห
เธอนั่นนะอย่ามาเรียกฉันยายจำลอง
โอ้โห
ค่ะ
อ่า นี่ก็เป็นมิวสิกของยายจำลองเด้อ
ต้องออมเสียงไว้
อ๋อ
ไว้ไปออกคอนเสิร์ต
วันวันแม่แม่จะไปออกคอนเสิร์ตไหนเนาะมาเนี่ยเนาะ
เสียงงั้นท่าเต้นก็เอาสุดฤทธิ์ไปเลย
ถ้าเต้น
จ้า
ใส่ชุดเต้นมา
ไม่เป็นไรเป็น
เอาให้นิดนึงโอเค พูดข่าว คนนี้ไป เอาไว้พิจารณาอย่าหาว่าแก
<laughs>
ว่าออกมาได้
นะบรรยากาศนะสบายสบายนะครับ ลุงจิมสวัสดีครับ
หัววีโดน
ครับก็ตอนนี้นะครับเราพาทุกท่านมา ปัดที่ ในเช้าอานะฮะ ที่นี่นะ